สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูรถ Isuzu D-Max 3,000 ปี 45 Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 ปี 45 นะครับตัวนี้ 2545 ปี 45 ครับ ตัวนี้ผมซื้อเข้ามาก็ นานแล้วนะ น่าจะหลายเดือนแล้วผมซื้อว่าจะเอามาใช้ครับแล้วทีนี้ งานมันไม่ค่อยได้ใช้มันไม่ได้เหมาะกับงานผมอ่ะก็คือมันมีคอกสูงพอเป็นคอกสูงปุ๊บแล้วทีนี้แฟนผมก็เลยไปออกซื้อคันนี้ให้ครับเนี่ย ผมกำลังจะแต่งให้มันเต็มสูตรเอาคันนี้ไปใช้งานผมก็เลยจะขายคันนี้ออกนะครับ ท่านไหนสนใจ ทักมาหาผมผมจะเปิดราคาพิเศษให้เดี๋ยวจะให้ช่างทอนช่างทอนครับ ช่างทอนอยู่ไหนเนี่ย ช่างทอน อยู่ไหนนะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรช่างทอนยังไม่มาเดี๋ยวผมพาดูรอบๆรถโอ้ย ตัวนี้เล่มเอกสารชุดโอนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับอยู่ในมือผม สมมุติลูกค้าท่านไหนอยากได้ ทักมาหาผม ผมจัดให้เลย ผมก็ขับเคลื่อนใช้งานอยู่แทบทุกวันนะครับก็ใช้งานอยู่ตลอดนะ นี่ครับสภาพภายในนะแอร์เย็น เย็นฉ่ำๆเลยแหละครับแอร์ นี่ครับสภาพนะครับสภาพภายใน สภาพภายในนะครับเป็นแบบนี้นะครับเบาะสวยมากไม่ขาดนะ นี่ช่างทอน เปิดฝากระโปรงดูหน่อย แล้วตัวนี้ที่สำคัญครับตัวนี้ครับนี่ครับแหนบเสริมเรียบร้อยครับ แหนบเสริมเรียบร้อยกระบะคอกหัวสวย และที่สำคัญราคาแค่แสนต้นๆครับ ตัวนี้จะราคาแค่แสนต้นๆนะครับเนี่ยช่างทอนเปิด นี่ครับ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้สีอะไรนะช่างทอน
4BA เอ้ย 4JH
<laughs> CBS ก็เครื่องเก่าสุดแล้วเนาะ <laughs> 4JH ใช่ไหมครับช่างทอนครับ
4JH ครับ
โอเคครับ 4JH1 นะฮะตัวนี้ช่างทอนสับสนไปหน่อยครับไม่เป็นไรครับ 4JH1 นะนี่นะฮะดูนะฮะนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ แบบรถนะครับ TFR 77 H SM 2A โอ้เรียกยากจัง <laughs> มาครับนี่ครับ ก็ภายนอกแบบนี้ ด้านนี้ ระบบยังเป็นธรรมดาเนาะไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะช่างถอนเนาะ
ธรรมดาอยู่
ยังเป็นธรรมดาดูนะฮะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะนี่ครับดู ช่างทอนครับ เป็น เสริมเรียบร้อยนะ สตาร์ทดี เกียร์ว่างๆนะครับ แอร์เย็นไหมช่างทอน แอร์เย็นใช่ไหมครับและที่สำคัญนะครับ เอาใจสายบรรทุกครับคอกสวยมากเฉพาะคอกก็หมื่นกว่าบาทแล้วผมว่า <laughs> เฉพาะคอกก็น่าจะเป็นหมื่นเนาะทำใหม่เนาะทุกวันนี้มีหมื่นกว่าบาทแหละแต่ผมไม่รู้หรอกแต่ผมว่าน่าจะใช่นะครับ รอบมาดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ 2.5 เทอร์โบช่างทอน ขับถอยมาดูหน่อยมาดูครับเนี่ยครับลดราคาแค่แสนต้นๆนะฮะ ดูช่วงในกระบะบรรทุกนะครับ ถือว่าแจ่มอ่ะ เอาใจสายบรรทุกเลยครับคันนี้ ผมก็ซื้อเข้ามาวิ่งใช้วิ่งอะไรปกติอยู่นะ มันก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะ ดูครับ เป็นไงครับช่างทอน ถือว่าโอเคใช่ไหม
โอเคครับ
เอาฝากระโปรงลงแล้วขับเข้าไปข้างนอกหน่อยขับออกไปข้างนอกหน่อย รถใช้งานจริงๆนะครับคันนี้ผมเป็นรถใช้งานอยู่ที่ร้านผมเลย นี่นะครับ พอดี คุยกับแฟนครับ ลูกค้าเดี๋ยวให้ช่างทอนถอยไปก่อน ลูกค้าเขาขับรถโตโยต้าเนี่ย ตัว 2,000 กว่าเนี่ย 2020 เนี่ย มาซื้อของที่ร้านแล้วเขายกสูงยกอะไรมา มันสวยอ่ะคือมันสวยอ่ะ <laughs> ผมก็เลยขอแฟนผมแฟนผมก็เลยยอมครับ นี่นะฮะ ผมเลยมาซื้อคันนี้ไปใช้ คันนี้ก็เลยต้องขายออกครับแฟนผมยื่นข้อเสนอนะฮะถ้าซื้อคันใหม่ให้คันดีแม็กคันนี้ต้องขายคือเอาซื้อมาครั้งแรกมีคนมาถามซื้อเยอะมากนะครับ มีคนมาถามซื้อเยอะมากแต่ผมไม่ขายครับแฟนผมก็บ่น ว่าทำไมไม่ขายผมบอกว่าจะเอาไว้ใช้งานพอแล้วทีนี้ได้คันนี้มา จะขายแล้วครับทีนี้มาครับดู นี่ครับ ใช้งานปกติใช้งานอยู่ทุกวันนะ มาครับคันนี้ครับ ดูการยืนพื้นนะครับดูออกมาข้างนอกนะ ก็ใช้งานได้ปกตินะมาสายบรรทุก ทักหาผมครับ สายบรรทุกทักมาครับ ดูครับ มาครับสายบรรทุกครับทักมาหาผมครับ ดูครับ เฟิบเฟิบเฟิบเน่เป็นไงล่ะช่างทอน แอร์เป็นไง แอร์เย็น
เย็นครับ ไม่ต้องห่วงเย็นจริงๆ
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยวะ
จริงครับ
แอร์เย็นครับไม่ต้องห่วงครับช่างทอนบอกครับ แล้วนี่ครับ เสริมให้เรียบร้อยนะฮะ เสริมให้เรียบร้อยแล้วไปใส่กระทะบรรทุกจบเลยนะผมว่า ตัวนี้ตอนที่ผมไปซื้อเป็นรถเขาขนอะไรนะช่างทอนขนวัวใช่ไหม ขนวัวครับคันนี้ครับคอกมันก็เลยแบบนี้แล้วมันจะมีที่กั้นคอกนะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับ1 อัน 2 อันเนี่ยครับแล้วก็จะมากั้นตรงเนี้ยตรงแผงเนี่ย กั้นตรงแผงเนี่ยครับ ดูครับ
39นี่
นี่นะฮะ
9 6กูนี่
นี่จะเปิดราคาเท่าไหร่ดีเนาะ แต่มันแสนกว่าบาทแหละแต่ว่าราคามันต้องชั่งใจก่อนอ่ะ มันรถบ้านจริงๆอ่ะไม่ใช่รถ เต็นท์รถไฟแนนซ์อ่ะที่ผมไปซื้อมารถบ้านจริงๆนะ รถบ้านเลยนะคันนี้นะ ดูครับ ผมพาเดินดูรอบๆคัน ร้อนก็เลยต้องเข้าร่ม ผมไม่รู้จะเปิดราคายังไงเลยคันนี้ บอกไม่ถูกจริงๆนะเพราะว่าราคาต้นทุนผมมัน ผมซื้อเข้ามาก็ เกือบ130,000แล้วอะ แต่ไม่เป็นไร ผมจะขาย 135,000อ่ะ ซื้อมาก็มาทำอะไรหลายๆอย่างอะทำแอร์ทำอะไรให้มันเย็นอะ 135,000 ย้ำอีกครั้งนะครับ 135,000 บาท ราคา 135,000 เนี่ยเพราะอะไรนะฮะที่ผมเปิดราคานี้ 1 คอกสูงเรียบร้อย 2 เสริมแหนบช่วงล่างเรียบร้อย สำหรับสายบรรทุกแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็สภาพรถก็แบบนี้ราคา 135,000 นะคิดดูดิ ผมว่าขนาดเต็นท์มาตัดไปยังมีกำไรอ่ะที่ผมขายเนี่ย 135,000 เครื่อง 3,000 135,000 เครื่อง 3,000 ดูครับ มันน่าใช้นะอ่ะ ไม่ได้พูดแบบเข้าข้างใครนะ ในความรู้สึกผมเนาะ ซื้อรถราคาแค่นี้ปีเดียว มีกำไรพร้อมครับสำหรับคนที่เอาไปค้าขายนะแต่ถ้าเอาไปจอดยังไงก็ไม่มีกำไรครับ <laughs> ถ้าเอาไปใช้งานไปค้าขายปีเดียวมีกำไรนะฮะ 135,000 เนี่ยที่ผมเปิดราคาที่ผมตั้งราคามาเนี่ย ยังไงมันก็มีกำไรครับ แล้วก็เครื่องมันก็โอเคอ่ะผมก็วิ่งให้ลูกน้องวิ่งเก็บนั่นเก็บนี่อยู่ตลอด ก็ถือว่าปกตินะ แต่ว่ายังไม่ได้เคยวิ่งระยะไกลนะยังไม่เคยวิ่ง200-300 กิโลยังไม่เคยนะครับ วิ่งระยะแค่40 50 60 100อะไรเงี้ยวิ่งใช้งานอยู่ประจำครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งก็พ่อตาผมเอาไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้วัวครับก็คันนี้นะครับ นี่ครับ สวยนะสภาพถือว่าโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเดินออกแดดอีกสักรอบหนึ่งไปดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ดูนะฮะ ลดราคา 135,000 ครับพี่น้อง ลดราคา 135,000 ครับ FC ลดราคาถูกๆแบบนี้ครับ FC นี่ฮะ ดูนะฮะ เพียบพร้อมครับ 135,000 เอาใจสายบรรทุก เอาใจ สายใช้งานเอาใจสายหาเงินเอาใจสายค้าขาย <laughs> มาครับ 135,000 เอกสารชุดโอนเรียบร้อยอยู่ในมือผมนะครับอ่ะดูฝั่งนี้ ภายในอีกครั้งนะครับดูครับดู ดูครับดู เบาะสวยไม่ขาดสักที่เลย ดูครับ 135,000 นะ เดินดูรอบแล้วทีนี้ โอเค ทักมาหาผมนะ รถจอดอยู่ร้านเรียบร้อยแล้วเอาท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 ID Line ผมนะครับ ตัว B กับตัว T ย้ำ BT 8513 เช่นเคย เอาใจสายบรรทุกนะ 135,000 ทักหาผมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ครับผม